นี่ก็คุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ทำบุญขนมไหว้หลวงปู่ไต้ฮงกงเรียบร้อยแล้วนะคะ เสริมสิริมงคลแล้วก็มาใส่ตู้ให้เด็กๆได้รับประทานกันนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ที่เราให้อย่างเดียว ไม่ได้ไปทำอะไร
ปะลองปะลองปะลองปะชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะลองปะลองปะลองปะชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิง เอากระป๋องมาเฮ็ดเป็นกองชุดกองท่อมเป็นคุกฟ้าหมอเป็นแช กะเดืองละกะละมังอีแม่เอาหลอบเป็นรถแห่อยู่ตีอ้อมบ้าน เทิงตีเทิงร้องห้องใส่จนไทบ้านอยากไล่เอิ้นปอยเอิ้นนา หาลังเธอก็โยนตาตาเบื่อมาแถมโยงว่าบักนักดนตรีใหญ่ ปะลองปะลองปะลองปองชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงปะชึงชึงปะชึงชึงชึงขอเพลงหยังก็ได้ปะลองปะลองปะลอง